Control ตัวเองไม่ได้
คืออะไรอ่ะ
ในใจ
เป็นเพลงร็อก
ในใจคือเล่นคอนเสิร์ตแล้ว
เออแต่
อ่อนโยนอะนุ่มนวล
นั่น
สายป๊อปอะไรเงี้ย
ว่า
คิดของเรา
ของเรา
ลองถามความคิดคนอื่นยัง
ตั้ม
ที่บ้านบอกแพ้แพ้แพ้ ตดจริงๆอ่ะ
โอเคนะ
ตดเลยอ่ะ
เธออยากบอกกับเธอเอาไว้อยากรู้เธอเป็นยังไงสบายดีอยู่หรือเปล่า
ฝากท้องฟ้าและดวงดาวปกกอดเธอแทนฉันที
โอ้มันคิดถึง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพวกเราคือสี่โพธิ์ดำ
โดมจารุวัฒน์ครับเดอะสตาร์ปีที่8ครับผม
ผมกันนภัทรนะครับเดอะสตาร์ปี6ครับ
ค่ะแก้มวิชญาณีนะคะเดอะสตาร์ปี4ค่ะ
ครับผมตั้มวราวุธครับเดอะสตาร์คนที่9ของเมืองไทยครับ
14 กุมภาเรามาเดินกุมมือ
เอออุ้ยเต็มยศว่ะ
ทำไมต้องโบใหญ่สุดท้ายไม่เข้าใจ
เพิ่มอ่ะเขาพูดกันมาเหมือนกันเลยแหละ
เลย
finale อย่างเงี้ยเหรอ
แบมแบมไงแบมแบม
แรมครับ
ผมร้องเพลงไม่แข่งยิ่งแพ้ของพี่เบิร์ด
อ๋อเพลงนี้แบบ
เออเป็นการเปิดตัวที่แบบเขาอยากให้คนได้รู้จักเราในมุมไหนอะไรเงี้ยเราก็จะคิดแบบคิดไปคิดนู่นคิดนี่แต่ว่าสุดท้ายก็มาลงตัวที่เพลงนี้ยากนะยากเหมือนกันแล้วก็แบบเจอพี่เพชรคอมเมนต์ด้วยรู้ใช่ไหมว่าผิดตรงไหนอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
แล้วตอนนั้นผิดตรงไหน
เฮ้ย
ไม่รู้แต่บอกว่ารู้ <laughs> ของพี่อ่ะ
ของผมก็จะเป็นเพลงที่สูงครับของพี่อ๊อฟปองศักดิ์
อืม
อืม
ที่สูงจะเป็นเพลงที่เหมือนกับให้คนได้แง่คิดว่าจริงๆปัญหาทุกอย่างเนี่ยมันสามารถแก้ได้ตอนร้องรอบแรกเนี่ยคือตื่นเต้นมาก
ค่ะ
คือเพลงเป็นเพลงช้านะแต่ว่าขาเราเป็นอย่างนี้ตลอดเวลา
นับจังหวะ
ว่าอยู่ยิ่งสูงยิ่งเห็นคือขากระดิกตลอดเวลาแล้วก็ดูคอมเมนต์ว่าขาเฉยๆก็ได้ไม่ต้องแบบทำจังหวะให้เพลงอะไรอย่างเงี้ยขอพี่แก้มเพลงอะไร
เออ โดน
ของพี่เพลงอยากหยุดเวลาค่ะของพี่สรัญญาตอน
โอ้โห
ผมจำได้ลุกแบบว่าหัวฟูฟู
นั้นอะ ใช่ ใช่คือลุกอะด้วยลุกคือฉันโดนให้พี่ๆก็คือเลือกมาเลยว่าต้องเป็นลุคนี้คือ
เออ อืม
อืม
ทำหัวฟูไว้ก่อนหนึ่งเพื่อให้คนแบบจำได้ว่านี่คือวิชญาณีคือตอนนั้นคิดในหัวแค่ว่าอยากร้องให้คนได้ยินน่ะถ้าตกรอบก็ไม่เป็นไรละได้ร้องเพลงนี้ละ
อืม ได้ร้องไปแล้วอืม
เออได้ร้องเพลงนี้ละ
ของผมเพลงเธอคือดวงใจของฉัน
อ่
ของพี่ออฟเหมือน
อืม
ของ
กันพี่ออฟเหมือ
า
พี่ออฟเหมือนกันก็คือความหมายเพลงนี้ผมคิดตื้นมากคำสุดท้ายคำเดียวเลยขอเป็นคนสุดท้าย
นกัน
<laughs> ขอเป็น
อ๋อตรง
ขอเป็นคนสุดท้าย ของเธอ
เอาความหมายเพลงให้ทุกคน
จะอยู่เป็นคนสุดท้าย
เราหมกมุ่นกับคำนี้
เอาเรื่องเอาชัยไว้ก่อน
เพราะร้องแบบสบายๆแต่ขึ้นไปอย่างนี้เลย คือ control ตัวเองไม่ได้ control ตัวเองไม่ได้คือมันตื่นคนพี่
คืออะไรอ่ะ เราเจอคนดูเยอะๆเรารู้สึกว่า
คนดูเยอะแล้วคนดูแบบ
รับพลังอะเนาะ
คือเวลาเราประกวดร้องเพลงต่างจังหวัด
อืม
อ่า
จะไม่มีการแบบ
ใช่ใช่ใช่
อย่างนี้เราไม่เคยเจอเสร็จปั๊บพอเราเจออ่ะคนแบบเราก็
อ่า อ่า
อยู่อย่างเงี้ย
เออที่ซ้อมมาก็คือว่าไม่
เออ
แบบเละเทะร้องเป็นเพลงร็อกเป็นไมโครมาเลยอ่ะรับมาเราก็
เหมือนที่ซ้อม อืมอืม
โลกเลยโลกเลยคราวนี้
เอาดิ โลกเดินแล้วก็ขาก็ไม่รู้กว้างอะไรแล้วขารับเนี่ย
ในใจ
เป็นเพลงร็อก
ในใจคือเล่นคอนเสิร์ตแล้ว
เออแต่
อ่า
ผมกลัวรอบเต้น เพราะว่า
เข้าใจเข้าใจ
ทุกคนอ่ะ
ฉันหันไปขวาเจอพี่ฮั่นหันไปซ้ายเจอแกงส้มแล้วเจอทุกคน
เข้าใจ
อ่า
คือในรุ่นคือแบบเป็นสายเต้นอ่ะแล้วเราคืออะไรไม่เคยเรียนเต้นไม่รู้เรื่องเต้นหรืออะไรอย่างเงี้ย
แต่คุณได้คะแนนเยอะสุด
เฮ้ยแต่เราพิ้ว
แต่คุณเลิศนะ
ดี
ก็คือนั่นแหละกลายเป็นว่าเปลี่ยนเป็นพลังที่แบบว่าช่างมันเอาเหอะเอาให้เต็ม
เออ
เออ
ที่ไปก่อนใส่สุดอะไรอย่างเงี้ย
โหเจ๋งมาก ของพี่ กลัววีคร็อกครับเพลงร็อกก็คือเราเป็นผู้ชายที่แบบอ่อนโยนอะนุ่มนวล
ทำไมอ่ะ นั่น
สายป๊อปอะไรเงี้ยแต่พอต้องไป
ว่า
อันนั้นคือจากความคิดของเรา
เจอ ของเรา
ลองถามความคิดคนอื่นยัง
ตาม แต่พอต้องไปเป็นสายร็อกอะคือแบบต้องไปยืนแบบเหยียบลำโพงเงี้ย จำได้เลยว่าเกรงมากเครียดมากแล้วตอนที่ร้องจริงๆคือหูดับครับ
เออ
เพี้ยน
อืม
เพี้ยนทั้งเพลง
อ๋อ
แล้วคะแนนกลางสัปดาห์ก็คือน้อยสุดด้วย โชคดีที่ได้ผ่านรอบนั้นไป
อืมแต่วันนี้มีให้เห็น
อืม เออแต่ยาก
เป็นเพลงยากเดี๋ยวมันต้องมีเปลี่ยนคีย์อ่ะแล้วมัน
อ๋อ
อืมอืม
เป็นครั้งแรกของเราที่ต้องมาเปลี่ยนคีย์ในเพลงแบบนี้
อืม
ก็เลยแบบโอ๊ยครูแหม่มนั่งร้องไห้ตั้งแต่ซ้อม
เออเลิศ
จริงนี่เรื่องจริง
แล้วเราก็เป็นสายนี้อยู่แล้วด้วยสายแบบหน่อยไปก่อน
เออ ใช่เหรอ
เกลียดอะ
ตื่นเต้นมากนะแต่พอขึ้นไปแล้วแบบเอาวะ3-4 นาทีตรงนี้ทำให้คนดูได้เห็นแม่นั่งดูอยู่
อ่า
อ่าลองให้แม่ก็ได้อืม
ร้องให้แม่
ร้องถึงแม่จริงๆเพลงนี้ร้องถึงแม่เนาะเออมันก็เลยผ่าน
ครับ
ก็ผ่านมาได้
มาได้แล้วมันผ่านไปได้ด้วยดีด้วย
ใช่
ก็กลัวหลายวีคเหมือนกันแต่ที่หนักสุดคือคอนเสิร์ตสุดท้ายเลยอะคอนเสิร์ต30นาที
เออ
โอ้
อ่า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 
อันนั้นก็ยากจริง
ใช่
เขามีไอ้ถังเขาเรียกอะไรอะ
ออกซิเจนน่ะเหรอ
ออกซิเจนอะเตรียมรอผมข้างๆอะนะเพราะผมฉีดสเตียรอยด์หนักมากตอนนั้นผมฉีดเกือบทุก
อืม
week เพราะผมอะ
ซิวเหรอ
ใช่ใช่เพราะตรงนี้มันบวมอะไรเนี่ย
จะมาแข่งโชว์สิวทำไมนะจะแข่งเสียง
เสียงเส้นเสียง แต่เชื่อไหมมันผ่านมาได้ด้วยแรงคนดูจริงนะเราเหมือนมีก๊อกสองปะ
ใช่
จริง
เหมือนมีก๊อกสองว่าพอออกไปเจอคนดูปั๊บ
นักร้องส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้ มันมาเองนะ
ลืมไปเลยว่าเคยป่วย
น
จริง
เออ
ะ
โอ้โห
กลัวหมด
กลัวหมดครับ
กลัวทุกคนกรรมการกลัวทุกเพราะว่าภาพที่เราเคยเห็นมาไงจากการแบบดูเดอะสตาร์ปีก่อนๆมาเราจะเห็นว่าแบบเขาดูโหดเนาะแล้วเขาคอมเมนต์แบบจริงจัง
เหมือนกัน
ใครเข้าไปคือจะมีคำว่าเข้าห้องเชือดคือแบบ
ตรง ตรง อืมห้องเย็นห้องเชือด
โดนแน่นอนดูเรื่องของการร้องก็พี่เพชรอันนี้คือดูทุกเม็ดจริงๆใส่หูฟังฟังทุกโน้ตอะไรเงี้ย
จริง
พี่ม้าเนี่ยก็คือเป็นคนแบบว่า ถ้าไม่ชอบใครก็คือชัดเจนมาก
พี่โจเป็นฝ่ายให้กำลังใจนะ
ให้กำลังใจ
สายคำคม
ครับผม
คือพี่ว่าการทำได้ดีมากนะแล้วก็
ใช่
ไม่ว่ากันจะลอยอยู่บนฟ้าหรืออะไรก็ตามเสียงกันเหมือนเมฆที่กำลังแบบ
เขาจะมีการเปรียบเทียบเปรียบเปย
เปรียบเทียบเปรียบเปรยเก่งมาก
เวลากรรมการคอมเมนต์ทุกครั้งอันนี้คนไม่เคยรู้ว่าผมจะยืน จิก
จิกมือเหรอ
จิก
เออจริง
บ้านเป็นเด็กเก็บกดนะ
มือตัวเองว่า ไม่แบบแค่รู้สึกว่า
ลุ้น
ลุ้นอะแบบเนี่ยจะอยู่อย่างเงี้ยจึ๊งเอาแล้ว
จะรอดไหมจะรอดไหมเนาะ
คือพอได้คำชมปุ๊บเนี่ยคือจะยิ้มแบบ
ใช่จะยิ้ม
ใช
ดี่ใจเลยอะแล้วกลับไปบ้านอย่างมีความสุขวันนั้นอะ
จริง
มันขลังอะ เราพูดไม่ถูกเหมือนกันแค่ได้ยินซาวเปิดรายการมาเราก็ขนลุกได้แล้ว
การประกวดที่ทำให้ ทำยังไงก็ได้คือไม่ใช่คนที่ร้องเพลงเพราะที่สุดไม่ใช่คนที่หล่อที่สุดไม่ใช่คนที่ เต้นเก่งที่สุดแต่คือคนที่ออกไปแล้วคนไทยรักที่สุดคนไทยอยากจะโหวตให้เขาที่สุด
จริงนะ จริง
นี่จริง
ในทุกๆอย่างที่เราได้เห็นเขาอะไรเงี้ยนี่คือเสน่ห์ของรายการเดอะสตาร์ผมว่าอย่างนั้นนะ
พัฒนาการนี่คือแบบสำคัญมากๆแล้วพัฒนาการมันมาทั้งเรื่องการร้องการเต้น acting รวมถึงเสน่ห์ด้วยอ่ะปั้นดินให้มาเป็นดาว
เสน่ห์
เออใช
ซึ่ง่ มาจากคนดูที่มองเห็นน่ะ
โหยขนลุกอะขนลุก
จริงอันนี้คือสิ่งที่
อืม
ครับ
เรารู้สึก
ก็ที่ยืนกันสี่คนน่ะดินเลยนะ
ดินเลยครับ
อย่าเรียกว่าดินเรียกว่าใต้ดิน
คือก่อนจะมาเป็น8คนเนี่ยคือบางคนเหมือนแบบเหมือนเด็กเป็นโรคมานะครับสังเกตได้ไม่ผม เนี่ยชอบคิดว่าพี่แก้ว
จากสิ่งหนึ่งที่ผมว่าเป็นเสน่ห์มากๆของรายการ The Star คือมันจับต้องได้
ใช่ค่ะ
เออมันดูแบบใช่มันจะไม่จับแล้วผ่านถ้าผ่านจะเป็นผีอะไรอ่ะ
เข้าถึง
จับต้องได้คือเข้าถึงทุกคน
เข้าถึง
จริง
ใช่
มันไม่เป็นความลับหรอกคนเห็นน่ะแต่คนไม่รู้เพราะเราเนียน
คนเห็นนะครับ
อืม
มันมีทั้งเนียนและไม่เนียนนะ
ใช่
คนที่เป็นอาจารย์ได้เรื่องของการร้องผิดและเนียนคนนี้
ไม่ใช่อย่าพูดอย่างนั้นสิเดี๋ยวคนคิดว่าฉันร้องผิดตลอดนะ
อ๋อไม่
ซึ่งไม่จริง
ไม่ใช่ไม่จริงเป็นบ้า
5 วัน
กว่าที่ทุกคนจะได้เห็นน่ะมันซ้อมแล้วมันมีการ run through มาแล้วเชื่อได้เลยว่าแบบทุกอย่างมันคือผ่านการแบบฝึกฝนฝึกปรือฝีมือมาแล้ว
ใช่ค่ะ
บางทีตื่นเต้นจะจัดตดแตกก็มีนะเต้นเต้นเต้นอยู่ตดเลยจริงๆผมตดบนเวทีผมจำได้ด้วยอยู่ที่บ้านกอกแพะแพะแพะ
แกตัวแตกเหรอ
ตดจริงๆอ่ะพี่ตดเลยอ่ะ
โอเคนะ ท้องเสียก่อนขึ้นเวทีของพี่มีอยู่วีคหนึ่ง
ทำไม อ้าวแล้วเวลาพี่แก้มขึ้นเสียงสูงมันไม่แพร่เหรอ
ไม่แพร่
เออ
อ๋อ
ไม่แพร่คือไม่ได้ท้องเสียตอนนั้นแล้วแต่พอขึ้นเวทีมันกลายเป็นพอดี
อ่า
เอาเป็นว่าให้กำลังใจน้องๆ The Star Idol ทุกคนด้วยละกันครับส่งกำลังใจผ่านการโหวตเข้ามาได้เลยนะครับทุกคะแนนโหวตเป็นกำลังใจที่ดีมากๆให้ทุกคนได้ตั้งใจทำงานดีๆต่อไป
ครับ ต้อง
ครับผม
ครับผมก็ฝากรายการนี้นะครับ The Side Idol นะครับทุกวันอาทิตย์6โมงตรงทางช่องวัน31นะครับผมก็ฝากให้กำลังใจทุกคนด้วย
เชียร์ใครห้ามปล่อยแบบไม่โหวตนู่นนี่นั่น
ชะล่าใจเนาะ
อืมใช่
ปีนี้คือแบบกติกาโหดมากสำหรับใจเรา เพราะฉะนั้นต้องเชียร์เท่านั้นนะคะ
จริง
ครับถ้าอยากเห็นคนที่คุณรักได้ก้าวเข้ามาเป็นศิลปินและได้มอบความสุขให้คุณต่อๆไปก็โหวตเขาอย่าให้มาเสียดายที่หลังว่า
ครับผม
ถูกต้อง
ทำไมตอนนั้นไม่
โหฉัน ไม่โหวต
ใช
โหวต
เขาฉันอ่ยากดูผลงานของเขายังไงก็โหวตน้องๆด้วยครับ
ครับ
เฮ้ย
ฝากด้วยค่ะ
ครับ
และจะทำให้โลกได้รับรู้ฉันจะเป็นดาว